ยื่นซักฟอกแล้วยุบสภาไม่ได้ คือผมไม่ได้สนใจเรื่องยุบสภาและเรื่องยื่นซักฟอก พูดจริงฮะเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย คือหมายความว่าทุกคนเขาคิดถึงเลือกตั้งละประชาชนเขาไม่ได้อยากดูอภิปรายไม่ไว้วางใจ ประชาชนเขาอยากดูว่าเพื่อไทยมีใครเป็นแคนดิเดตนายกในช่วงเวลาที่คุณทักษิณเจอศึกหนักในเรื่องคดีและก็เรื่องภาษี คือผมคิดว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย who gives a shoot นักข่าวก็ถามได้ทุกวี่ทุกวัน nobody cares ประชาชนก็ไม่ได้อยากดู ประชาชนเนี่ยผมคิดว่าเขาสนใจการเลือกตั้งมากกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ แน่นอนสสฝ่ายค้านก็ต้องมีงานทำมาแหละใช่ไหมแต่ว่าผมคิดว่างานที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือคุณจัดมาเลยว่าพรรคของคุณเนี่ยจะนำเสนอตนเองอย่างไรในการเลือกตั้ง อีกแป๊บเดียวก็ได้เลือกแล้วคุณก็ไปเตรียมกระสุนแล้วก็เตรียมบุคลากรแล้วก็เลือกตั้ง แล้วเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันว่าถึงเวลาใครจะได้เสียงข้างมากในวันนี้ เสร็จแล้วหลังจากการเลือกตั้งก็จะได้เห็นฤทธิเดชของตุลาการภิวัตน์ฝ่ายขวาว่าจะเชือดพรรคการเมืองซึ่งชนะการเลือกตั้งอย่างไร ซึ่งดูเหมือนว่ามักจะมีหน้าที่ในการทำสิ่งนั้นสม่ำเสมอนะฮะตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนเขารอดูคือหลังเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีวิบากกรรมที่พรรคส้มเจอหรือเปล่า อันนี้ผมขอสงวนลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรไว้เลยแล้วกันนะฮะ โดยที่ไม่ไปที่กรมการค้าอะไรนะฮะ เมืองนอกเนี่ยเขามี judicial activism เพื่อเพิ่มสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชน เมืองไทยมีตุลาการภิวัตน์ฝ่ายขวาที่กำจัดนักการเมืองที่ประชาชนนิยม อันนี้บัญญัติไว้เลยเป็นศัพท์เทคนิค ซึ่งเอาไว้ใช้ในการสอนวิชารัฐศาสตร์ในห้องเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยในประเทศไทยได้ทุกมหาวิทยาลัยได้เลยนะฮะแต่ว่าเอาส่วนแบ่งของค่าเล่าเรียนมาให้ผมด้วย เพราะว่าผมจดสิทธิบัตรคำนี้แล้วนะฮะตุลาการภิวัตน์ฝ่ายขวา ก็คือว่าเป็นกลไกอำนาจนิยมเชิงอนุรักษ์ที่มาขี่กระบวนการยุติธรรม ที่ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งรับผิดชอบคดีความเรื่องกระบวนการยุติธรรมปกติไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ว่ามันมีอีกกระบวนการยุติธรรมหนึ่งซึ่งมีไว้ลงโทษนักการเมืองที่ประชาชนนิยม ซึ่งอาจจะทุจริตหรือไม่มีจริยธรรมอะไรพวกนี้ ตุลาการภิวัตน์ฝ่ายขวาเนี่ยจะเชือดส้มอย่างไร และความไม่เป็นธรรมในส่วนนั้นจากระบบเนี่ยจะมีฤทธิ์เดชพอที่เป็นชนวนให้ประชาชนลุกฮือหรือประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่มีศักยภาพในการลุกฮืออยู่ดี ก็รับสภาพไปว่าเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายที่ไม่ได้แฟร์ ผมคิดว่าสิ่งที่คนอยากเห็นหลังเลือกตั้งอ่ะมันจะมีกลไกพิเศษหรือไม่นะฮะแค่นั้นแหละถ้าไม่มีมันก็ไม่มีอะไรละ ถ้าไม่มีเอาจริงๆการเมืองก็จะมีความน่าตื่นเต้นน้อยลงแล้วและเมื่อการเมืองมีความน่าตื่นเต้นน้อยลงเอาจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะฮะ ผมสรุปว่าเอาจริงๆคนไม่ได้สนใจเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยคนสนใจว่าหลังเลือกตั้งมีกลไกพิเศษในการที่จะมายุ่งกับการฟอร์มรัฐบาลหรือเปล่าเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยกลไกพิเศษก็คือคสช.ทิ้งไว้ให้เลยในรัฐธรรมนูญและนั่นก็คือสว ซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแล้วมาร่วมโหวตนายก อันนั้นคือกลไกพิเศษซึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญ คราวนี้ในเมื่อรัฐธรรมนูญมันก็มีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าสวไม่ได้โหวตนายกแล้วเนี่ยมันจะมีกลไกอื่นมาแทนที่สิ่งนั้นไหมโดยที่จะ activate ผ่านกลไกของกระบวนการยุติธรรมหรือองค์กรอิสระ ซึ่งมันก็มีoption ให้เลือกอยู่สำหรับผู้กำกับ คือแน่นอนผมคิดว่า story ซึ่งน่าวิเคราะห์ในภาพรวมเนี่ยจากอดีตถึงปัจจุบันก็คือเกี่ยวกับอดีตนายกทักษิณมากกว่า ผมคิดว่านั่นคือมหากาพย์ที่น่าสนใจในเชิง legacy แล้วก็ fall from grace นะฮะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันมีสอง story พร้อมกันนะ story ของคุณทักษิณอันหนึ่ง แล้วก็ story ของ อนาคตใหม่ก้าวไกลและประชาชน ซึ่งเป็น ascendancy ซึ่ง ค่อยๆถูกสกัด แล้วก็เซาะกร่อนมาเรื่อยๆ คราวนี้เขาจะ ascend ได้ไหม ในระบบไทย ผมคิดว่านั่นคืออีก story หนึ่ง เกิดขึ้นพร้อมกัน ประชาธิปัตย์ในสมรภูมิการเมืองแบบใหม่คุณกรณ์ จาติกวณิชไปให้สัมภาษณ์คุณอินทแก้วนะฮะโอภานุเคราะห์กุลอันนี้ของวันวัน COP30 เปิดกองทุนป่าไม้ใหญ่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ NVIDIA นะฮะท่านผู้ชมผมภูมิใจมากเลยนะ ผมจบโรงเรียนมัธยมปลาย ซึ่งเป็นที่เดียวกันกับที่คนคนนี้จบนะฮะ เราเรียนโรงเรียนมัธยมปลายที่แบบบ้านๆธรรมดาธรรมดา เป็นโรงเรียนของรัฐในสหรัฐ ชื่อว่า Aloha High School Aloha ที่เป็นภาษาฮาวายเนี่ยแหละฮะ คนนี้เจ้าของ NVIDIA เนี่ยเป็นหนึ่งในอัจฉริยะ แล้วก็สุดยอดอภิมหาเศรษฐีเนี่ยคนนี้ เรียนโรงเรียนมัธยมปลายเดียวกับผม นะฮะนั้นเราโรงเรียนเรามีศิษย์เก่าดีเด่น2คนนะฮะคนนี้แล้วก็ผมนะฮะคราวนี้ NVIDIA เนี่ยโชว์กำไรพุ่ง 65%เจนเซนฮวงเนี่ยเคยมาอยู่ในเมืองไทยพักหนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในสหรัฐต่อ คือแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันสุดยอดว่ะ เด็กเอเชียแล้วแบบ โตมาในอเมริกาแล้วก็เป็นเด็กซึ่ง เป็นเนิร์ดตั้งใจเรียนเนี่ยได้โตขึ้นมาเนี่ยคนหนึ่งกลายมาเป็นพิธีกรในประเทศไทยเนี่ย หางานทำอยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะยูทูบเบอร์เนี่ยอีกคนกลายเป็นสุดยอดอภิมหาเศรษฐีเจ้าของ NVIDIA เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมภูมิใจในตัวเขานะเขา represent Aloha High School ได้ดีมากปลื้มจบโรงเรียนเดียวกันกับเจ้าของ NVIDIA เจนเซนฮวง ซึ่งเป็นคนซึ่งเคยมาอยู่ในเมืองไทยด้วย เพราะฉะนั้น มันเป็น2 story ซึ่ง <laughs> คู่ขนานในทางที่ไปคนละทางนะฮะ แต่ NVIDIA ไม่ได้มีฟองสบู่อะไรหรอก NVIDIA ของจริงนะฮะ ก็ชิป NVIDIA เราก็ยังใช้กันอยู่นี่แหละ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมเป็นนักจัดรายการนะฮะผมใช้ชีวิตเหมือนท่านผู้ชมนะฮะบางทีผมก็ดูรายการข่าวเช้านะฮะของเว็บไซต์ข่าวต่างๆนะครับแล้วก็เปิดฟังในวิทยุบ้างแล้วก็ดูช่อง สื่อกระแสหลักต่างๆบ้างนะฮะเสร็จแล้วก็บางทีดูจนเพลินนะฮะดูจนเพลินแล้วก็ ไม่ได้มานั่งไลฟ์ในรายการของตนเองนะฮะ ก็ลืมไปว่ายังต้องประกอบอาชีพอยู่นะครับแต่นี่คือ Luxury นะฮะนี่คือ ความหรูหราของการที่ได้มีโอกาสจัดรายการจากที่บ้านในยาม ที่ยังไม่แก่เฒ่านะฮะในยามซึ่งเป็นช่วง กลางชีวิตนะฮะ ผมมีบทสนทนา เรื่องนี้กับคนซึ่ง เขาแนะนำว่าผมอยู่ในช่วงซึ่งเรียกว่าวิกฤตกลางชีวิตนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิกฤตกลางชีวิตนะฮะมันไม่ใช่ mid life เพราะว่า mid life เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงอายุประมาณ 30 กว่าแล้วก็ในทางหน้าที่การงานเนี่ยยังเหมือนกับว่ายังไปไม่ถึงฝั่งนะฮะ แต่อย่างที่ผมได้วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะผมคิดว่าผมไปถึงฝั่งแล้วนะฮะทั้งที่ ผมก็ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่นะฮะแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมไปไกลถึงฝั่งแล้วทั้งที่เอาจริงๆผมเชื่อว่ามันก็ยังไม่ถึงฝั่งหรอก แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสถานะซึ่ง ผมมีอยู่ในวันนี้ในเวลาที่ผม off and on บางวันผมไม่ได้ไลฟ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นวิกฤตช่วงกลางชีวิตนะฮะมันไม่ได้เป็น mid life นะมันเป็น semi end semi แบบคนอังกฤษนะฮะคนอเมริกันคือ semi ไม่ใช่ semi นะฮะ semi นะฮะไม้เอกด้วยนะฮะภาษาอเมริกันเนี่ยให้ออกเสียงมีวรรณยุกต์ด้วยให้วรรณยุกต์ให้มันกลายเป็นอักษรต่ำกันหมดเนี่ยนะฮะก็คือว่าเป็น semi end of life crisis ไม่ใช่ mid life เอาล่ะแต่อย่างไรก็ดีผมคิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งช่วยให้ท่านผู้ชมสามารถรู้สึกสบายๆเกี่ยวกับชีวิตประจำวันได้เนี่ยคุณต้องดูคนอื่นซึ่งเขามีปัญหามากกว่า